สนทนาสถาปัตย์นะครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ในงานสถาปนิก 56 ครับ และวันนี้เราได้เชิญท่านผู้จัดการฝ่ายสินค้าของ วินเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย แล้วก็อาจจะผลิตด้วยนะครับ ในสินค้าซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมอยู่ 3 ชิ้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ คุณรุ่งทิพย์จงสืบโชคครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ค่ะต้องขอบคุณด้วยนะคะที่เรียกวินเซอร์มาสัมภาษณ์วันนี้นะคะ
<laughs> ได้เลยครับ เป็นไงครับ วันนี้เรานั่งอยู่ท่ามกลาง นี่ถือว่าอยู่ในกลางงานเลยนะครับ
ค่ะ ก็ต้องถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าลูกค้าจากต่างประเทศก็จงตั้งใจมาดูที่นี่เหมือนกัน
นะครับ
แล้วก็มันขยายทุกๆปีมีผู้ร่วมงานเยอะทุกๆปีเลยค่ะ
ผม ครับ ผมเห็นมีเวียดนามเขมรลาวพม่า
<laughs>
มากันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วินเซอร์ของเราอยู่ในช่วงไหนครับ อยู่ทางโซนไหนครับ
วินเซอร์ของเรานี่ก็จะอยู่ภายในบูธของ
ตา
SCG นะคะ
ครับ
ซึ่งมีตั้งแต่ป้ายทางเข้ามาแล้วที่จะเห็นใหญ่ๆเลยว่าทางไหนเป็น
ครับ อืม
SCG ก็ถ้าตรงมาที่
อืม
SCG วินเซอร์ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ก็จะอยู่ในนั้น ก็ถือว่า product ของวินเซอร์เนี่ย
ค่ะ
อยู่ในเครือของ SCG
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
วินเซอร์โดยบริษัทนวพลาสติกก็เป็นบริษัทในกลุ่มของ
ครับ
SCG ค่ะ นะคะ
โดยใช้ชื่อบริษัทแยกต่างหากออกมา
ใช่ค่ะ
ฮะชื่อบริษัทนวพลาสติกอุตสาหกรรมจำกัดนะครับ
นวพลาสติกอุตสาหกรรมใช่ค่ะ มีชื่อสินค้าตามภายใต้แบรนด์วินเซอร์ค่ะ
วินเซอร์
ค่ะ
คือวินเซอร์ทั้งหมดก็อยู่ภายใต้บริษัทนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และคุณตาก็เป็นผู้ที่
ผู้ดูแล
ดูแล
สินค้าในส่วนของ
product
ทาง commercial ของสินค้ากลุ่มนี้ค่ะค่ะ
ครับ ครับ จบมาทางด้านนี้เลยโดยตรงหรือเปล่าครับ
แต่จบ Chemical Engineer
marketing หรือยังไงฮะ อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ค่อยไปต่อ MBA หลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้ความรู้
อืม
Engineer ก็มาทางงานขายงานพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับครับ
ค่ะก็จะจนมาถึงงานสุดท้ายก็คืองานที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลสินค้าวินเซอร์นะคะ
สินค้าวินเซอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งท่านหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
จริงๆงานพวกนี้นะ งานมันเป็นงานหนักๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็สามารถที่จะ present ออกมาได้ดีนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้
ฮะ
แต่คิดว่า
ฮะ
มันเป็นเรื่องของความสวยความงามผสมกับฟังก์ชัน
โอเค
มันก็เลยคิดว่า
ฮะ
คนในยุคนี้มีสิทธิ์ที่จะเลือกสินค้าได้มากมายหลายหลายหลายมากขึ้นนะคะ
อ่า ฮะ ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ครับ
เพราะถ้าเทียบกับสมัยก่อนเป็นการนำเข้าบ้างหรือว่าเป็นการเน้นในเรื่องของฟังก์ชันไปเพียวๆแต่เป็นหลักแต่ถ้ามาดูในงานนี้ก็จะเห็นได้ว่าทั้งสวยด้วยแล้วก็ต้องดีด้วยฟังก์ชันด้วยต้องตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันตอบโจทย์ทั้งเรื่องของเข้ากับรูปแบบบ้าน
อืมเป็นหลัก นะฮะ อืม ฟังก์ชันด้วยนะครับ อืม อ่า ความงามอืมนะฮะ
แล้วก็ยังต้องตอบโจทย์เรื่องกระเป๋าสตางค์
<laughs> อันนี้สำคัญที่สุดนะ
อันนี้ก็ต้องตอบโจทย์ด้วยค่ะ
นะครับอ่า ครับ
ค่ะ
แบรนด์วินเซอร์นี่มีมานานหรือยังครับ
ก็เรียกว่านับ10
อ่า
ปีแล้วนะคะ
เป็น10 ปีแล้วนะครับ
ก็แต่ทีนี้ในอดีตเนี่ยคนจะนึกถึงประตูหน้าต่างเป็นหลักเพราะว่าวินเซอร์โตมาจากใช่ค่ะ
เออเพราะว่าชื่อจะติดนะ ประตูหน้าต่างต้องวินเซอร์นะฮะอืม็
ค่ะ ก วินเซอร์เป็นผู้บุกเบิกประตูหน้าต่าง UPVC นะคะเพราะในสมัยก่อนนั้นเราก็จะเป็นไม้กับรู
ครับครับ ที่เป็นประตูหน้าต่างไม้เป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าในกลุ่มของ
อืม
SCG เนี่ยเรามีบริษัทผู้ที่เป็นผู้ผลิต
ครับ
เม็ด
พลาสติก
พลาสติก
โอ้
เราก็เลยคิดว่าในเมื่อเราส่งออกไปให้ต่างประเทศเขาผลิต
อ่า ครับ
สินค้าในกลุ่มเหล่านี้แล้วทำไมคนในประเทศไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้สินค้ากลุ่มเหล่านี้
อืม ได้ อืม
แล้วก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ
โดยนำเอาคุณสมบัติอีกตระกูลหนึ่งของโพลิเมอร์เข้ามาแล้วก็ มาผนวกกับการออกแบบรูปแบบผลิตภัณฑ์ก็จะได้ก็นับจากวันนั้นก็จากกลุ่มของประตูหน้าต่าง UPVC ก็ขยายลายออกมา
ก็ขยายลายออกมา เป็นสินค้าอย่างอื่นซึ่งเดี๋ยวเราจะ
เป็นสินค้าอย่างไรใช่ค่ะ
พูดถึงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ถือว่าวินเซอร์เนี่ยเป็นผู้นำตลาดทางด้าน
ประตูหน้าต่างมาก่อนใช่ค่ะ
โพลิเมอร์ประตูหน้าต่างมาก่อนนะครับอืมครับ
ก็เลยจากนั้นเนี่ยก็ขยายคุณสมบัติของ
เออ
UPVC ไปกับการใช้ในแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะค่ะ
อืมนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะครับ
ใช่ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยมีนวัตกรรมซึ่งผมถือว่า เป็นทั้งประตูหน้าต่างเองด้วยแล้วก็มีเพิ่มมาอีก2ชนิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อยากให้คุณตาเริ่มเลยไหมฮะเพราะว่า
ค่ะ
เราจะได้เห็นกันนะครับ
ค่ะค่ะ
อันดับแรกก็ที่นำเสนอนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตยกนิดนึงนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆอันนี้เป็
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นประตูระบบประตูหน้าต่าง
นอะไร
UPVC
ครับ
นะคะภายใต้ ชื่อ
วินเซอร์นะครับ
Windsor นะคะ ซึ่งภายในบูธของ Windsor เนี่ยจะมีอยู่ 3 ซีรีส์
สามซีรีส์
นะคะเพราะว่า ตาม feedback ที่เราได้คนมักจะบอกว่า
อ่า
Windsor ค่อนข้างจับต้องยากในระดับราคาเพราะว่ามันนั้นระดับราคา
อ่า พูดง่ายๆคือราคาแพง
แพง
พูดตรงๆเลยนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในปีนี้ก็คือ Windsor ก็จะมี
อืม เราเพิ่มเป็น 3ซีรีส์เลย
3 ซีรีส์เลยนะคะในกลุ่มของตัวท็อปเป็น signature นะคะเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยเขาจะมากับโปรไฟล์ที่มีความแข็งแรง
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็เหมาะในเรื่องของปัจจุบันที่ไซส์ของประตูหน้าต่างจะใหญ่ขึ้น
คือเจ้าของบ้านที่ค่อนข้างมีสตังค์หน่อยนะฮะอยากจะทำประตูใหญ่ๆอะไรเงี้ย
คือ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านอาจจะมีชั้นล่างกับชั้นลอยแล้วมันเปิด
ครับไปถึงกัน
ถึงไหมคะ ceiling ceiling มันสูงขึ้น
volume ก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะอืม
ก็จะใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องการ profile section แข็งแรงขึ้น
ครับครับ
นะคะ ก็ในกลุ่มซีรีส์นี้
อืม
ที่วินเซอร์มีก็มีทั้งสีขาวและสีดำ
ตัวท็อปเลยถึงตัวท็อปเนี่ยนะฮะอืม
ทั้งตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ อีก เรื่องหนึ่งก็คือวินเซอร์นำเอาฮาร์ดแวร์ที่เราเห็นที่เมืองนอกเข้ามาใช้
ครับ อ่าพวก
ในอย่างเช่น
ลูกบิดมือจับ
รูปบิดแล้วก็บานยก
อืม
นึกออกไหมคะหนังฝรั่งบานยกขึ้นนะคะ
บานที่เรายกขึ้น แบบฝรั่งนะเราเห็นในภาพยนตร์ฝรั่งเนี่ยเป็นแบบนั้น
ค่ะ อย่างนั้นนะคะแล้วก็บานหมุน
อืม อืม
บานแคลงจริงๆเขาเรียกบานแคลงคือบานหมุนแล้วไม่ต้องไปจับมุ้งลวดแล้ว
ครับ ครับ
มันก็จะหมุนแล้วเปิด
อ่า
อย่างนั้นนะคะ ก็คือเอาไลฟ์สไตล์แบบนั้นเข้ามาในระบบของประตูหน้าต่างวินเซอร์ในตัวท็อปนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ทำให้สามารถรองรับ sizing ได้ถึง 3 เมตร ในตัวประตู
โอ้เหรอฮะ
นะคะ
กรอบประตูหนึ่งบานเนี่ย
ใช่ ค่ะ
สามารถทำความสูงได้ถึง 3เมตร 3 เมตรต้องใหญ่มากใหญ่มาก
3 เมตรนะคะ อันนี้จะเป็นตัวท็อป
ครับผมฮะ
แล้วก็จะมารุ่นราคาย่อมเยาวลงมา
ขนาดกลาง
จะเป็นจากตัวท็อปชื่อรุ่น Signature ก็จะมาสู่รุ่น
อ่า อ่า
Premier
Signature แล้วมาพรีเมียร์
มามี Premier Premier จะมาด้วยสีขาวสีเดียว
อ่า สีขาวสีเดียวนะครับ
นะคะ แล้วก็รองรับ sizing ที่ใช้กันอยู่ทั่ว ๆ ไป
ก็คือประมาณ
ประมาณ2 เมตร 40 ประตู 2 เมตร
เมตรยี่ 2 เมตร 40
40 ประมาณนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีในเรื่องของ อีกซีรีส์หนึ่งก็จะมาในเรื่องของบานสำเร็จรูปเลย
อ่า อ่ามี
คือเป็นขนาด
Signature Premier
ค่ะ มี Premier แล้วก็มาอีกซีรีส์หนึ่งคือ
แล้วก็มา
Windsor Ready คือ ready to use เลย
สำเร็จรูป อ้าว ready to use เลยพร้อมใช้พร้อมใช้
เพราะว่าจะเป็นแบบบานมาตรฐาน
ครับผม
นะคะ คือถ้าเดินไปที่ซีเมนต์ไทยโฮมมาก็จะได้มาเลยพร้อมมุ้งลวด
อ่า อ่า
และท่านก็นำกลับไปให้ช่างของท่านติดตั้ง
ให้ช่างติดตั้งหรือถ้าท่านเป็นช่างเองก็สามารถทำได้
เลยก็ทำได้เลย
ทำได้อืม
เพราะนั้นก็จะมีทั้งประตูหน้าต่างบานกระทุ้งในห้องน้ำ
ครับ อ่า ครับ
นะคะ ซึ่งก็จะครบ
ครบถ้วนเลย
ในบ้านของแบบ basic โดยทั่วไป เพราะฉะนั้นวินเซอร์ก็มาแล้วแต่ว่าลูกค้าท่านใดมี
อ่า
budget แล้วก็มีความต้องการระดับไหนใช่ค่ะ
มี budget หรือว่ามีความต้องการขนาดไหน คือแยกตลาดให้เห็นชัดเจนเลยนะอืมคุณตานะครับ
ก็จะแยกตลาดเลย ทีนี้ใช่ค่ะ เพราะว่าเราคิดว่า เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ จาก feedback ลูกค้าก็คือ
อื มนะครับ
เขาสนใจเขาอยากจะใช้วัสดุแบบนี้
อืม
ทำยังไงให้เขาใช้ได้ สามารถเข้าถึงและเราเองก็ต้องตอบโจทย์นะคะ
อืม
ทีนี้ถ้ามาในบูธของวินเซอร์ก็จะเห็นว่า เราเน้นในเรื่องของการที่จะทำให้ผู้บริโภค เข้าใจในเรื่องของคุณสมบัติของประตูหน้าต่างกับการอยู่สบายในบ้าน
อ่ะปีนี้นะเพราะว่าเราปีนี้เราเน้น
ใช่ค่ะ
eco green นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ที่บูธนี่มีเน้นให้เห็นเลยนะฮะคุณตาอืมครับเน้นอย่างไร
นี่มีเน้นให้เห็นเลยค่ะพี่ คือ อย่างนี้ค่ะ
อืม
เวลาเราตีโจทย์คำว่าอยู่สบายในบ้าน เพราะฉะนั้นบ้านเนี่ย
อ่า
บ้านเงียบ
บ้านเงียบเราหลับไปไม่มีเสียงรบกวนสบาย
นะคะไม่ใช่บ้านเราอยู่ริมถนนโอ้ยหนวกหูบ้านเงียบ
ฮะ
เรื่องของการเอาฝุ่นละอองเข้ามาเพราะนั้นระบบซีลของระบบประตูหน้าต่างไม่นำพาฝุ่น
บ้านเงียบ เรื่องการป้องกันฝุ่น
ฝุ่นนะคะ
นะฮะเพราะไม่ต้องกวาดถูทุกวันฝุ่นจะเยอะนะครับคุณตา
เรื่องใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องของระบบ อุณหภูมิ
ความเย็น
ความเย็นถ้าว่าปิดเปิดปิดแอร์ทำยังไงให้ประหยัดความเย็นภายในไม่ออกไปข้างนอกความร้อนภายนอกไม่เข้ามาข้างใน
ความเย็น อืม ความร้อนข้างนอกไม่เข้ามานะฮะ
นะคะ
ทำให้อุณหภูมิข้างนอกกับข้างในแตกต่างกัน
ใช่
อืม
นะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ น้ำรั่วซึมเวลาฝนตกแรงๆระบบประตูหน้าต่างเพราะนั้น
อ่า อ่า ระบบรั่วซึม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นในตัวบูธเนี่ยเราเน้นให้ลูกค้าเข้าใจเช่นเรามีกล่องจำลองขึ้นมาเลย
อืม ครับ
มีที่ให้ความอุณหภูมิและมีเทอร์โมมิเตอร์ดิจิตอลให้เห็นว่าอุณหภูมิภายในกับภายนอกเท่าไหร่จับสัมผัสได้
อ่าอ่า อืม อืม
นะคะ
แต่ต้องได้หมดเลยให้ลูกค้าแบบทำด้วยตนเองเลยนะครับ
แต่ต้องได้ แต่ต้องได้ใช่ คือแตะได้ตั้งแต่ตัวเฟรมตัวกระจกแล้วก็ใน
อืม อ่า
digital panel ก็จะบอกเลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่
อ่า อืมอืม
ในวัสดุที่เป็นประตูหน้าต่างแบบนี้กับวัสดุที่เป็นประตูหน้าต่างวินเซอร์เป็นเท่าไหร่นะคะ
อืม แบบธรรมดาอืม
แล้วก็ในกล่องจำลองของระบบเสียงก็เปิดแล้วก็นี่คือลำโพงอยู่ข้างในปิด
อ่า
แล้วคุณได้ยินมันไหมใช
เราได้ยินไหม อืม่ เราทะเลาะกันในบ้านออกไปไหม
ใช่ใช่ไหม
อะไรเด็กร้องในบ้านอะไรอย่างงี้นะบางที่มีเด็กเล็กอืมอืม
ใช ใช่ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า
เออเออนี่ดีมากเลยนะครับ
เราต้องยอมรับว่า
ครับ
เรามีโอกาสเลือก location ของบ้านน้อยลงของตำแหน่งของบ้านน้อยลงบางทีเราอยู่ใกล้ถนนมากขึ้น
อ๋อ ใช่ มันเลือกไม่ได้ช่วยไม่ได้นะครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัย
อืม วิธีการออกแบบนะฮะที่มาป้องกัน
วิธีการพวกนี้ แล้วก็ ใช่ค่ะ
ได้หมด
เพราะว่าเรา
เนี่ยดูจาก section นะฮะคุณตา
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับฮะ
เพราะว่าจะขออนุญาตนิดนึงนะคะ
นี่นะฮะ เนี่ย
ในส่วน
section นี่เยอะมาก
ของเหล็กเนี่ยคือเพิ่มความแข็งแรง
นะฮะ ตัวนี้สีฟ้าๆนี่คือเหล็กนะฮะเหล็ก
นะคะค่ะ ในแต่ละ chamber นั้นเนี่ยมันมีเรื่องของ
อืม ครับ ในแต่ละช่องนี้
ในแต่ละช่องเนี่ยนะคะเพราะว่าอากาศเป็นฉนวน
ฮะฮะ อืมอืม
นะคะและยิ่งมันมีหลาย chamber มีหลายช่อง
มีหลายช่องมากนะฮะที่เห็นอยู่นี่
ถูกไหมคะ การถ่ายเทเรื่องของอุณหภูมิกับการถ่ายเทเรื่องของเสียงภายนอกกับภายใน
แต่ภายในเนี่ย
แล้วระบบซีลและระบบซีลนะคะ
ทำได้ดีทำได้ดี นะฮะ นี่คือยางนะฮะสีดำๆนี่คือยางนะครับ
ที่ถ้าพี่เห็น ถ้ามันเปิดปีเพ ราะฉะนั้นมันถึงจะต้องมันถึงทำให้อุณหภูมิภายนอกกับภายในมันมีการ
อืม อืม อืม
ถ่ายเทถึงหาการได้น้อย
ครับ
แล้วก็คุณสมบัติของตัว UPVC เองในค่านำความร้อนถ้าเทียบกับโลหะมันจะต่ำอยู่แล้ว
ครับ อืมมันก็ต่ำอยู่แล้ว
และเรานะคะ
นี่คือสิ่งที่ทางวีเซอร์ ผมว่า 20 ปีแล้วสำหรับประตูหน้าต่าง
ค่ะ
ในการใช้งานของวินเซอร์
แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า
นะครับ
ลูกค้ามักจะชอบถามว่า
อืม
แล้วใช้ PVC UPVC จะซี่จะกรอบจะแตกไหมหรือยังไงไม่ยังไง
อืม เออ เออมันกรอบไหมแครกไหม
ก็เราเลยมีบทพิสูจน์ให้ที่บูธให้เห็น
อ่า อ่า
เพราะว่า เรามีแผงทดสอบให้เห็นเลยว่า มันผ่านระยะเวลา 10-15 ปีเป็นอย่างไรนะคะ
กี่ปีผ่านไป ฮะ ครับ
ซึ่งตอนนี้ เราเห็นได้ว่าอากาศ ในบ้านเราร้อนขึ้นไปอีก
อ่าฮะโอ้โหร้อนมาก
นะคะ
ถึงมากที่สุด
ใช่ใช่นั้นวินเซอร์ก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งกับ
ครับ
Windsor Advanced Vinyl
อืม
เพราะว่า จากเดิม ทนอุณหภูมิทนสภาวะอากาศ 10 ปี ตอนนี้เราทำให้มันทนมันเป็น
ให้
15 ปี
ย่อ ขยายขึ้นอีก
ใช่ เพราะนั้นเราก็เลยเพราะว่าอากาศอุณหภูมิมันร้อนมากขึ้นแล้วก็งบประมาณของคนบอกว่าฉันยอมใช้ดีๆอ่ะแต่ว่าฉันไม่
อืม ครับครับ อืมให้คอยนานๆหน่อย
นานๆหน่อย
นานๆหน่อย
เพราะฉะนั้น Windsor Advanced Vinyl ก็เลยจะมาพร้อมกับสิ่งที่ทำการทดสอบให้เห็นเลยว่าอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นสีไม่กรอบแตกเป็นอย่างไร
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ pollution
มลภาวะทั้งหลายนะครับ
มลภาวะ นะคะ สาร เขม่ารถยนต์ซัลเฟอร์อะไรต่างๆในอากาศนั้น
อืม
เพราะฉะนั้น Windsor Advanced Vinyl ก็เลยทำ สูตรขึ้นมาเพื่อไม่ทำให้เกิดคราบดำคราบเหลือง
อืม
แล้วก็ ในช่วงที่ปลาโลมามาว่ายน้ำที่บ้านเราใช่ไหมคะ
อ่า